สวัสดีครับ เราสองคนกลับมาพบกับพี่น้องอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับ ผมนาคีครับ
ผมกบดำครับ อ้าวนาคีวันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอ พูดมาได้เลย
วันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง The Avenger นะครับ คือหนังซูเปอร์ฮีโร่นะครับ ผมจะมาพูดในเชิงธรรมะนะครับ นี่เขาเป็นตัวร้ายของเรื่องครับ เขาชื่อทานอสครับ พ่อใหญ่ทานอส แล้วก็นี่เป็นพวกพระเอกของเรื่องนะครับ ทีม The Avenger ที่ตามล่าสู้รบกับทานอสนะครับ
แล้วจุดประสงค์ของทานอสเนี่ยเขามีจุดประสงค์อะไรล่ะทำไมเป็นไปยังไงถึงได้มาเจอกับทีม The Avenger อ่ะ
ผมอยากจะเล่าอย่างนี้นะครับกบดำทานอสเนี่ยเขามี จุดประสงค์คือเขาจะเอาถุงมือวิเศษเนี่ย ไปซึ่งมีหินวิเศษในถุงมือนั้นนะครับ ลดประชากรจักรวาลลงครึ่งหนึ่งเนี่ยเพื่อความสมดุลของจักรวาล ต้องลดประชากรโลกนะครับ แล้วทีนี้ทีม The Avenger ก็ไม่ยอมก็เกิดการต่อสู้กันตรงนี้แหละครับ ทุกคนก็จะมองว่าทานอสเนี่ยเป็นผู้ร้ายนะครับในภาคแรกนะครับ แล้วก็สู้กันไปสู้กันมา จนชนะทานอสนะครับ เรื่องก็มีประมาณนี้แหละครับ
งั้นก็ถูกแล้วนี่ นายทานอสเขาก็เป็นผู้ร้ายเนี่ย
แต่ว่า มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับกบดำทีนี้หนังแนวนี้มัน ประมาณว่าไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดนะครับ ที่จริงทานอสเขาก็มีเหตุผลของเขานะเขาก็ช่วยโลกได้นะครับ ภาคแรกก็คือเขาฆ่าทานอสตายนะครับ ทีม The Avenger ก็ช่วยโลกได้ แล้วก็แย่งถุงมือมาได้ ถุงมือทานอสแล้วก็เสกให้คนกลับมาเหมือนเดิมนะ ประสงค์ของทีม The Avenger ที่เอาชนะทานอสฆ่าทานอสตายนะครับ คนนี้ทานอสนะครับตัวร้าย ทีนี้พอภาคใหม่มา The Eternal นะครับ ภาคใหม่ของ หนังซูเปอร์ฮีโร่เป็นภาคต่อเขาก็ เนี่ยหมอเนี่ยคือผู้สร้างจักรวาลผู้สร้างโลกตัวจริงครับ เหตุผลที่ทานอสลบคนไปครึ่งหนึ่งนะครับของโลกลบประชากรนะครับ เพราะว่าเพื่อที่จะไม่ให้หมอนี่ Celestial เนี่ย มาฝังตัวอ่อนที่โลกนะครับ จุดประสงค์ของเขาคือเขาคือผู้สร้างโลกคนนี้นะ แล้วก็เขาเอาตัวอ่อนมนุษย์เนี่ยมาฝังไว้ที่โลกเพื่อเป็นอาหารเมื่อมนุษย์ครบพันล้านคน แล้วก็เขาจะตัวอ่อนเนี่ยก็จะกินมนุษย์ สูบทรัพยากรจิตวิญญาณของโลกให้แตกสลายลงนะครับ แล้วก็จะเกิดเป็นยักษ์ Celestial ขึ้นมา แล้วก็หมอนี่ก็จะสร้างโลกสร้างจักรวาลสร้าง อวกาศขึ้นมาอีกรอบนึง แล้วก็ฝังตัวอ่อนลงไป เป็นวัฏจักรของธรรมชาติครับ
อ๋อ แสดงว่าหมอนี่คือผู้ร้ายตัวจริงนะสิ
ก็ไม่เชิงผู้ร้ายนะกบดำหนังพยายามจะสื่อให้เห็นว่าทุกคนต่างทำหน้าที่ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดยักษ์เทเลเชียลเขาก็ทำหน้าที่ของเขา ทานอสเขาก็ทำหน้าที่ของเขา ทีม The Avengers เขาก็ทำหน้าที่ของเขา ทุกคนต่างมีหน้าที่นะครับ เป็นเหตุผลให้ทานอสเนี่ยเขาทำเพื่อ ส่วนรวมเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันไปขัดกับหลักการของทีม The Avengers เอาคุณจะฆ่าประชากรครึ่งหนึ่ง คุณก็ดับฆ่าประชากรโลกแล้วฉันก็รักเผ่าพันธุ์ของฉันฉันไม่ให้ฆ่าก็เกิดสงครามขึ้นตรงนี้ก็เกิดการต่อสู้แต่หนังมาเฉลยตอนที่เรื่องภาคต่อมา Celestial เนี่ยออกมาบอกจุดประสงค์ว่า ถ้าให้ประชากร โลกพันล้านคนก็จะฟื้นขึ้นมาทานอสก็ต้องหยุดตรงนี้ก็เลยลดประชากรครึ่งหนึ่งเพื่อไม่ให้โลกเพื่อไม่ให้ส่วนรวมถูกทำลายหนังก็เป็นประมาณนี้แหละครับ
ก็เข้าใจนะว่าทุกคนต่างทำหน้าที่
กบดำแล้วผมจะพากบดำไปดูอีกจักรวาลหนึ่งคราวนี้มาพระพุทธเจ้าเลยครับก็เหตุการณ์คล้ายๆกันนะครับเห็นไหมครับพระสารีบุตรกรณียกตัวอย่างพระสารีบุตรนะครับตอนที่พระเทวทัตเนี่ยไปตั้งออกไปดึงหมู่กลุ่มดึงสาวกของพระพุทธเจ้าไปตั้งสำนักแล้วก็สาวกของพระพุทธเจ้าก็เหลือน้อยลงเต็มทีแล้วก็พระสารีบุตรก็ขอออกจากพระพุทธเจ้าอีกทีในหนังนะครับในหนังเรื่องพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ไป อยู่กับฝ่ายพระเทวทัตนะครับ ทุกคนก็มองท่านว่าท่านเนี่ยไม่รักพระพุทธเจ้าแล้วแปรพักไปอยู่กับพระเทวทัตแล้วศิษย์เนรคุณอะไรประมาณนี้นะครับ
อย่างนั้นจริงๆเหรอโอ้พระสารีบุตรนี่ใช้ไม่ได้เลยนะ
แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นครับกบดันนั่นคือ กุศโลบายของพระสารีบุตรครับ ที่จะดึงศิษย์ผู้หลงผิดที่ตามเทวทัตมาหาพระพุทธเจ้าอีกทีพระสารีบุตรท่านก็ไปแทรกตัวพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะครับท่านก็ไปแทรกตัวกับที่ฝั่งของเทวทัตแล้วก็เทศสั่งสอนให้ศิษย์ของเทวทัตเนี่ยมากลับมาหาพระพุทธเจ้าในทางสัมมาทิฏฐิทุกคนก็กลับมาสุดท้ายเทวทัตก็ไม่เหลือใครก็โดนธรณีสูบเพราะฉะนั้นจึงสองเรื่องนี้สองเรื่อง The Avengers กับพระพุทธเจ้าเนี่ยของกรณีพระสารีบุตรเนี่ยจะสรุปได้ว่าการกระทำของคนในครั้งแรกเนี่ยมองไปเนี่ยอย่าคิดว่าเขาทำไปทางร้ายสุดเขามีเหตุผลของเขาถ้าเขาเฉลยว่าเขาทำอย่างนี้เพื่อเหตุผลอย่างนี้มันจะไม่สำเร็จทุกคนต่างมีเหตุผลทุกคนต่างมีจุดประสงค์ทุกคนต่างมีหน้าที่ ก็เลยเป็นที่มาของ The Avengers กับพระสารีบุตรนะครับวันนี้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วเอางี้กบดันเอางี้กบดำ
อะไรกันรู้จักกันแค่นี้ลืมชื่อผมซะแล้วเดี๋ยวปัดเหนียวเดี๋ยวปัดเหนียว
โทษครับโทษผมอัลไซเมอร์ไปหน่อยงั้นวันนี้ให้คุณจบคลิปครับ
ครับนาคีพูดอยู่คนเดียวผมไม่ได้พูดเลยคราวหน้าผมไม่ยอมนะผมต้องพูดบ้างวันนี้ผมกบดำกับนาคีภูน้ำเพชรลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ